ไอ้ ฝากถึงไอ้สามตัวนี่หน่อยนะ กูว่านะถ้ามึงมีเวลานะ มึงช่วยไปดูประชาชนตัวเองเถอะนะ ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับ คนประเทศกูหรอกนะ มึงไม่ใช่คนไทยนะ แต่ทำไมมึงเลียเก่งอย่างนะมึงจะเลียคนไทยนะ มึงก็เลียของมึงไปนะไม่ต้องมาขิงอะไรคนประเทศกูหรอกนะ เขาจะมีกินหรือจะมีงานไม่มีงานเงี้ยมึงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะ ว่างๆก็ไปดูแลประเทศตัวเองหรือดูแลชีวิตของตัวเองนะ คนบ้านกูเนี่ยเขาอยู่กันได้นะ มึงเป็นอะไรนักหนาเนี่ยกูไม่เข้าใจนะ มึงก่อนที่มึงจะมานั่งแบบวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มึงกลับไปดูตัวเองนะว่างๆก็ไปอัปเดตประเทศตัวเองให้ดูหน่อยก็ได้นะ
เป็นหยังคือโศกคือเศร้าแท้ อ้ายเบิ่งแหน่พี่น้อง อุตส่าห์มาพ้อกันในรอบ4 เดือนเลาบ่ยิ้มเลยเบิ่งดูเลาบ่ดีใจเลยบ่รู้ว่าเลามีอิหยังในใจหรือเปล่า
อืม
มีอิหยังในใจบ่อ้าย
ช่องจะโดนปิดแล้ว อีก4 วันช่องโดนปิด
เกิดอะไรขึ้นคะพี่
เกิดจากเพื่อนบ้านเขาไม่พอใจที่เราเข้าข้างไทย
อ๋อ
เข้าข้างไทยแล้วเขาก็พยายาม หาช่องทางที่รายงานช่องของเราตอนนี้ก็น่าจะวันจันทร์อังคารช่องปิว
ช่องใหญ่น่ะบ่เทิงเฟซหรือว่าเทิง YouTube หรือว่าจั่งใด
น่าจะเป็นเฟซเอ้ย YouTube ก่อนเฟซก็น่าจะไม่แน่ใจว่าจะโดนปิดยังไง
เกิดขึ้นได้จั่งใดเล่าสู่น้องฟังแหน่บ่เข้าใจนะอะ
คือ แต่เราก็ทำคลิปแล้วก็เห็นตามคลิปอยู่แล้วเขาก็ประกาศเข้าช่องบอกผู้ไปแขวนไว้อยู่แล้วว่า เขาอาจจะปิดช่องหมอผู้คนไทยเขาไม่ปิดเขาจะปิดคนลาว
อ๋อ
มันด้วยความที่เราแบบ
เจ้าเฮ็ดคลิป
คลิปคือเราทำคลิปอะเราทำคลิปนำเสนอในความจริงเราเห็นคลิปของไทยของคนไทยเนาะเราก็เอามานำเสนอ
อืม
เราเห็นคลิปของคุณบอยแล้วเอาคลิปของคุณบอยมานำเสนอมันไม่ดีเหรอเพราะว่าการที่เอาคลิปของคุณบอยมานำเสนอเพื่อเป็นการให้คนเขาได้เห็น
อืม
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงแต่นี่เขาไม่พอใจเรา ที่เราเลือกไทย ก็ไม่แปลกไม่เป็นไรเขาก็ทำในสิ่งที่เราชอบเขาไม่ได้มองว่ามันจะเสียผลประโยชน์อะไรเสียก็เสียไปแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่จะมีคนดูหรือไม่มีคนดู
ก็ฝาก FC แหน่ฝาก
มันก็แล้วแต่อนาคต
FC แหน่ซั้นนะ
ถ้า FC ถ้าเกิดเห็นช่องบ่าวโบ้นะ บ่าวโบ้เป็นภาษาอังกฤษนะเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเลยนะฮะ
จะเป็นภาษาอังกฤษบ่ต่อไปนี่จะเปิดช่องใหม่นะ
ภาษาอังกฤษ เปิดไปแล้วเพิ่งนานเพิ่งจะมาทำ มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก30
ช่องใหญ่นี่สิโดน
คน
ช่องใหญ่สิโดนปิดอีหลีบ่นี่
แม่จะโดนปิดก็คือมันจะปิดไปอัตโนมัติเลย
เพราะว่าบอยนี่คือบอยเขมรน่ะบ่
กาบอยเขมรมาละกาบอย เขาก็รายงานช่องนะ
แล้ว
เขาเตือนมาแล้ว
เขาส่งมาเตือนเจ้าแล้ว
ก็คือ YouTube อ่ะจะปิดของเราแล้วสองต้อง สามครั้งคือปิดแต่ว่าบอยเขารายงานเราสี่คลิป10คลิป10คลิปโดนไปแล้วสองตรวจสอบใช้เวลา3 วันปิดเสาร์อาทิตย์2 วันพรุ่งนี้จันทร์อังคารก็คือจะหายไป ก็คือโดนวันพฤหัสบดีตอนเย็น
อืม แล้วความรู้สึกเจ้าเป็นจั่งใดโดนปิดช่องแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเจ้าสิได้โดนปิดช่องอีหลี
ก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราเจ็บปวดหรือว่าทำให้เราแบบโดนจับติดคุกมันก็ปิดก็ปิดไปในสิ่งที่เราทำเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ
ที่ อันนี้บ่ที่ว่าอ้ายโศกเศร้าเห็นหน้าบึ้งๆจั่งซี้นะก็คือเรื่องนี้แม่นบ่
คือมันก็เป็นหน้าอย่างนี้แหละ มันไม่จริงแล้วมันไม่ได้เศร้าไม่ได้คือ
เออ
มันก็เฉยๆเราทำในสิ่งที่เรา
มีหยังอยากจะฝากบอก พี่บอยที่อยู่เขมรบ่อะ
ก็คือฝากบอกแค่ว่า
เอาจริงๆเลยเนี่ย
คนทำเยอะแยะมากมาย
เอาจริงๆเลยนะเนี่ยเอาจริง
ทำไมทำแต่เราคนเดียวนะ สู้ไทยไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ก็มาเก่งแต่กับคนลาว
อ๋อ
สู้ไทยไม่ได้เก่งแต่กับคนลาว
อือฮึ
นะปากบอกว่ารักสันติภาพรักประชาธิปไตยสุดท้ายก็มาด้อยค่าเรากดขี่เรา
แล้วมีการคุยกันส่วนตัวบ่มีการแชต
เนี่ย คุยแชทหากันคุยแชทหากัน
เขามาหาเรื่องเจ้าเว้าใส่เจ้าเลยบ่
มันไม่ได้เกิดขึ้นว่าการหาเรื่องมันคือการไม่พอใจหรือไม่พอใจกัน
อ๋อเขาน่ะบ่พอใจเจ้าที่เจ้าเอาคลิปเขาไปลง
แน่นอนเราไปเอาคลิปเขามาลงมันก็เป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องการนำเสนอไม่ใช่เหรอ
เออมัน แม่นๆๆๆ
เมื่อเราเห็นว่าในสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง
เออเออถูกๆ
ไอเราที่ในฐานะที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้คุณประโยชน์จากประเทศไทยในสิ่งที่เราต้องตอบแทนก็คือเราก็นำเสนอให้เขาเห็น
อืม
แค่นั้น
อืม แล้วสมมุติว่าอ้ายโดนปิดช่องไปจั่งซี้อ้ายสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแบบใดบัดนี้
ก็คือเราก็ยังทำต่อไปเรานำเสนอในความถูกต้อง
ทำแบบ ทำไอ้เรื่องเก่านี่บ่หรือว่าจะ
มันก็เป็นเรื่องที่เรานำเสนอ
ก็เข้าใจอ้ายอยู่
ถึงเราไม่นำเสนอช่องใหญ่สื่อใหญ่เขาก็นำเสนอกัน
แล้วช่องอื่นโดนคืออ้ายบ่
ก็คือมันก็จะมีนะช่องที่เขาอาจจะมันก็จะมีก็มีช่อง มันก็จะมีแต่ว่า ถ้าสิ่งที่เราทำไม่ดีแล้วช่องทีวีใหญ่ๆเขาล่ะเขาดีไหม
โดนคือกันนักข่าวโดนเห็นบ่พี่กุ้งกิ้งข้อยก็เบิ่งข่าว
อืม
เอาไปเว้าเลยนุ่มหย่อนนุ่มยานโอ้ เบิ่งโดนบ่แม่นได้โดนแต่อ้ายโบ้โดนหลายคนอยู่ แต่ว่า คนแรกเลยที่ว่าสิโดนปิดช่องแม่นเจ้าบ่นี่หรือว่าแนวใด
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
แล้วคนอื่นเดะคืออ้ายแจ็คอิหยังซี้ก็นำเสนออยู่เดะ
คือพี่แจ๊คก็เราก็คุยกันก็บอกเพื่อนว่าโดนนะเขาก็โดนว่าเฮ้ยเราไปบอกเพื่อนไหมทำไมพวกมึงปิดช่องหมดเลยปิดคลิปหมดเลยแล้วเราก็ไปบอกเพื่อนทุกคนที่เราเป็นห่วง
เออ อืมอัน ไอ้โบ้ แล้วอ้ายทำใจได้บ่สิเสียช่องใหญ่ๆไปนี่เพราะว่าอ้ายคิด
ไม่มีอะไรต้องทำใจไม่มีอะไรเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เรามีความสุข
อ้าวแล้วเป็นหยัง YouTube คือสิมาปิดช่องเจ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเดะ
ก็คือเราไปเอาคลิปเขามา reaction
แล้วอ้ายอนุญาตเขาบ่
ก็คือมันไม่ได้อนุญาตอยู่แล้วพวกของแบบเนี้ยมันอนุญาตไม่ได้อนุญาตอยู่แล้ว
แล้วอ้ายอนุญาตเจ้าของคลิปบ่
มันไม่ได้อนุญาต แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนไม่มีใครอนุญาตสักคนหรอก
อ๋อ แล้วเราก็นำเสนอในสิ่งที่ถูก
ก็สิ่งที่เราเห็นไม่รู้ว่าเราถูกหรือผิดเราเห็นในประเทศไทยถูกกระทำโดนกระทำ
อ๋อ อ๋อ
อย่างเช่นข่าวบอกว่า อ่ะ ภูมะเขือเป็นของเขมรเราเห็นแล้วแต่ทำไมทหารไทยขึ้นไปสร้าง
ธงชาติไทย
ธงชาติไทย
กับ
อ่ะเราก็นำเสนอเรื่องจริงอ่ะเพราะว่าเราสงสัยอ่ะ
อือฮึโดย
ในสิ่งที่คุณบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงคุณก็นำเสนอมาสิว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วแค่นั้นน่ะ เราไม่ได้ไปด่าพ่อด่าแม่ไม่ไปด่าบุพการีกันเนี่ย
อ๋อ
นี่แหละสิ่งที่บอกว่าคุณสู้ไม่ได้ด้วยหลักฐานคุณก็เล่นสกปรกนี่แหละคือสันดานและทำให้โลกได้รู้ว่าสันดานคุณเป็นอย่างนี้
หมายถึงพี่บอยบ่พี่บอยเขมรบ่
แน่นอน
โอ้
เราไม่ได้โกรธเราไม่ได้โกรธเราเคารพกติกาเราเคารพว่าเอ้ยในเมื่อเราแพ้เราก็ต้องบอกว่าเราแพ้
แล้วก็ต้องฝากถึงช่องอื่นนำแหมอิหยังคือมาเฮ็ดใส่แต่ช่องเจ้าแหมข้อยบ่เข้าใจช่องอื่นก็นำเสนอเกี่ยวกับคลิปเลาหลายอยู่เดะ
อืม
แล้วเป็นหยังเลาคือมายิงเป้าพุ่งเป้ามาหาเจ้าหรือว่าเลาเน้นคนลาวจั่งซี้บ่ แล้วคนอื่นเดะซั้น
คือ อันนี้เขาไม่ได้เน้นหรอกก็คือมันเรื่องแบบนี้เขาคิดว่าอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะแล้วมายุ่งทำไม นะอย่าลืมว่านะอย่าลืมว่านะประเทศไทย
อืม
มีบุญคุณกับประเทศลาวนะ
อืมแม่นส่ำพี่น้องกันไปมาหาสู่กันง่ายแรงลาวกับไทย
คือ ฟังก่อนว่าประเทศลาวกับประเทศไทยเนี่ยมันปิดกั้นกันแล้วนะ
อะฮะ
ปิดกั้นกันด้วยน้ำและมันข้ามไปหากันไม่ได้เลยนะ น้ำเนี่ยมันข้ามไปหากันไม่ได้แล้ว
เออ
แต่ไทยยังสร้างสะพานเพื่อเชื่อมอยากจะไปหาลาวอ่ะ
อืมแม่นๆ
ด้วยความที่คนไทยเขาแบบรักและเอ็นดูเรา
แม่น
ภาษาเขาคล้ายคลึงกันแต่มาดูเขมรนะแผ่นดินติดกันน่ะ
แม่น อือฮึ
อ่ะแผ่นดินติดกันแท้ๆไทยเขายังเอาลวดหนามไปกั้นเลยอ่ะ
เพราะว่า
เอ้าก็คิดดูสิมันไม่ใช่ว่าอันตรายด้วยคือคิดว่า
อันตราย
มันเป็นยังไงอ่ะสองคนอ่ะใจกันนะขนาดบ้านเรามีน้ำโขงขนาด
เออๆแม่นแม่นความอ้ายโบ้
มีน้ำโขงที่มันไปด้วยกันไม่ได้แล้ว
แม่นความอ้ายโบ้เว้า
มันก็ยังไทยก็ยังทำสะพานเพื่อจะเชื่อมไปหาเรา
หันหน้ามาหาเราแหน่เออ
แต่นี่สิ
แม่นไหม
เขมรแท้ๆแผ่นดินติดต่อกัน
เออ
ไทยเขายังเอาลวดหนามไปกั้นไว้เพื่อไม่ให้คุณมา แต่ของเราสิ น้ำกั้นไว้อยู่แล้ว
อ้าว ก็ของเราบ่ได้ เฮ็ดผิดกติกาแหม
ผิดไม่ผิดเนี่ยเราโดนปิดกั้นอยู่แล้วอ่ะไทยเขายังเชื่อมสะพานไปหาเรา5 แห่ง 6 แห่ง
ก็เขาก็ฮักแพงไงเขาฮักแพงคนลาวไงเขาคิดว่าคนลาวน่าจะแบบดีอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
อืม แล้วเขมรเดะซั้นเป็นหยังคือเฮ็ดหนามกั้น
เห็นไหม อ้าวก็เขาไม่ชอบไงเขาเกลียดไง
อ๋อ อ๋อ
นะ เขาเกลียดไง
แล้ว อ้ายโบ้คนเขมรดีดีมีติหรือว่ามีแต่คนบ่ดี
คือเขมรนี่เราไม่รู้นะแต่เราเห็นนะ ประเทศเขมรเนี่ยก็17 ล้านคนหรือเปล่านะประชากรนะ
เออ อือฮึ
76%เนี่ยเป็นประชากรที่อยู่ตามชนบท นะดีไม่ดีน้องน้ำก็ดูเอาว่านะ
แต่ว่าเราเคยไปเขมรเทื่อหนึ่งนะ
ก็ดีไม่ดีก็ดูเอาเลย ทิ้งประเทศไทยเนี่ยกลับไปเห็นไหม
โอ้เดี๋ยวนี้บ่มีเลยบ่แรงงานเขมร
อันนี้ยังมีคือประเทศไทยเขาจะผ่อนผันในการต่อบัตรพาสปอร์ตในการทำงานประเทศไทยไม่เคยไล่เขมรกลับบ้านแต่เขมรสิ
อ๋อ
นะฮะใช้เงินบาทไทยนะ
อืม
แต่ในคุณประเทศไทย
อืม
ทรยศประเทศไทยเอาเงิน มาฉีกเอามาเหยียบเอามาย่ำจุดธงชาติไทย
แม่นบ่ให้เกียรติเนาะ
นะไม่มีใครเขาทำกันประเทศนั้นไม่มีใครเขาทำกัน
ดูถูก แต่ว่าประเทศเราบ่มีเนาะ
นะฮะ
ประเทศลาวบ่มีเด้อพี่น้องเด้อส่วนหลายก็เห็นข่าวแต่อยู่เขมร
นี่แหละคือเขาเรียกว่าเนรคุณประเทศไทย นะครับเนรคุณ
แล้วอ้ายโบ้ก็ ต้องเว้าว่าที่อ้ายโบ้นำเสนอไปก็คือ จั่งใดบ่ได้
คืออย่างเงี้ยผมจะบอกให้นะคนทุกคนมันมีสมองหมดแล้วเขามองดูอ่ะเราจะดีหรือไม่ดีเขาก็มองดูไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าคนเรานำเสนอยังไงแบบไหนอะไรยังไงคนอ่ะมันรู้ดีว่าไอ้คนอย่างนี้มันนำเสนอไปเพื่อสิ่งใดแบบไหน
คือ เออ
นะไม่ต้องมาแบบว่า เราไม่ต้องบอกให้เราดูดีหรอกคำพูดและการกระทำของเรามันเป็นการต่อรองเป็นการพิสูจน์
แล้วอ้ายบ่เสียใจบ่ถ้าอ้ายได้โดนปิดช่องนี่
มันจะไม่เสียใจเรื่องอะไรอ่ะมันมีอะไรต้องเสียใจเราไม่ได้เสียเนื้อเสียเลือดอ่ะเพราะสิ่งที่เราทำนี่คือการนำเสนอ เป็นเรื่องดีที่เรานำเสนอมันหายไปแล้วก็ทำใหม่เพราะ
แจ้งเอาผิดช่องคนอื่นคือมาเอาผิดแต่ช่องอ้าย
ด้วยความที่เรามีช่องใหญ่แล้วมันมีรายได้ เขาอยากจะมีข้อต่อรอง
อืม ก็คือถ้าเว้าแบบซี้ก็คล้ายว่าจะถ้าเจ้าเอาเงินให้เลาจั่งซี้แม่นบ่เลาสิบ่
แน่นอนคุณบอกเขาเรียกมา30,000นะ
โอ้
ช่องเราก็ไล่แสนกว่าเราว่าเฮ้ยเราก็เรื่องเงินแล้วไม่สำคัญปิดไปเลยเราบอก เราไม่ได้มองว่าบวกลบเท่าไหร่เราไม่เอาปิดไปเลย ถ้าไม่เชื่อเราให้ดูนี่รายได้ของเรา
โอ้ โอ
ปิดไป้เลยเราบอกว่าปิดไปเลยเราไม่ได้สนใจเรื่องเงิน
บ่ต้องแจ้งก็อย่างรายได้น่ะ
เราไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลยว่าจะหาว่าเราเราโม้หรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้สนใจว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่เราไม่ได้สนใจตรงนั้น
บ่เป็นหยังดอก เออ
เราสนใจแค่ว่าเฮ้ย ผมทำในสิ่งที่ผมชอบเนี่ย
โอเคพอจะเข้าใจอยู่เพราะเขาข้อยพอเข้าใจที่เจ้าเว้าอยู่อ้ายแต่ บางคนก็บ่เข้าใจไงเออก็คือนี่แหละ
คือคนที่ไม่เข้าใจอ่ะคือคนที่เกลียดเราเราจะพูดในคนที่เกลียดเราเข้าใจเรามันยาก
เออแม่นๆๆๆๆใช่จะเว้าถูกเว้าถูก
เพราะว่าการที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย10 ปี 20 ปีมันไม่ได้ทำให้เราฉลาดขึ้นเหรอ
อ๋อ
คนเราเขาบางคนเขาบอกว่าเอ้ยเราอะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมเราไปยุ่งอะไร
แม่น ข้อยนี่แหล้วก็ยังถามเจ้าว่าไปဆောเรื่องเขาเฮ็ดหยัง
เราไปยุ่งอะไรเรายืนข้างเคียงข้างความถูกต้องประเทศไทยมีบุญคุณกับเราเราอยาก
เข้าใจ ก็ถูกถูก
ตอบแทนคุณบุญคุณแผ่นดินไทยยังไง
ถูกทั้งสองอย่างที่เจ้าว่า
เมื่อวันหนึ่งเราเห็นคนที่มาเหยียบย่ำแผ่นดินที่เรารักแผ่นดินที่เรามีบุญคุณต่อเรา เราจะเดินหนีเหรอเราเห็นแก่ตัวเกินไปไหม
แม่น อันนี้ก็สุดแล้วแต่พี่นะ
นะเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องการเมืองเราไปยุ่งเรื่องทหารไอ้ทหารมาอย่างงู้นอย่างนี้เราไม่ได้ว่าด่า
เออๆเข้าใจแล้วอะ โอเค
เราไม่ได้ไปด่าเขาเราด่าในภาคประชาชนเราคุยในภาคประชาชน
อืมเข้าใจอยู่เข้าใจ
และวันนี้ พวกคุณเข้าใจผิดว่าหนองหญ้าแก้วเป็นของคุณคุณลี้ภัยมาปีพ.ศ. 2518คุณต้องมาอยู่อ่ะ ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่หนีคุณไม่กลับไปอ่ะตอนนี้ประเทศไทยเขาไม่ได้เอาแผ่นดินคุณคุณบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นโจรจะขโมยแผ่นดินคุณถ้าประเทศไทยจะเอานะไม่ถึง3 วันหรอกคือประเทศไทยเขาหวงแหนแผ่นดินที่ บรรพบุรุษของเขารักษาไว้นะครับเลือดเนื้อของคนไทยนะฮะ
แม่นแม่น
พื้นแผ่นดินตรงหนองยาแก้วมันมีแผนที่อยู่
เข้าใจ จ้า
นะครับปีพ.ศ. 2518พวกคุณหนีสงครามมานะสงครามกลางเมืองมา
โอ้ได้ยินข่าวเห็นข่าวอยู่
นะ ตอนนั้นเขมรแดงที่จะไล่ยิงคุณนะไล่ยิงคุณแล้วคุณหนีมาเลยเขมรแดงเห็นทหารไทย้แล้วเขาเทินถอยไปอ่ะ
โอ เออ
แล้วคุณมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้
จ้ะ
แล้วตอนนี้คุณอยู่แล้วคุณไม่ไปและประเทศไทยเขาทำเรื่องส่ง
แม่นเห็นค่ะ
UN หลายครั้งแล้ว
เออ
ฟ้องร้องว่าพื้นที่ตรงนั้นนะให้คุณออกไปแต่คุณไม่ไปประเทศไทยใจดีกับคุณและวันหนึ่งคุณมาหักหลังเขาคุณจะเอาปืนมายิงเขา
เข้าใจ แม่น เข้าใจ
เขาจะใจดีกับคุณเหรอ
เออ
ก็สุดท้ายนี้ผมก็เลยอยากจะบอกว่า
เออ
เราสู้กันด้วยหลักฐาน เนี่ยเราเอาหลักฐานมาอ้างอิงกันผมไม่ได้เห็นข่าวบ้านคุณถ้าข่าวบ้านคุณเป็นเรื่องจริงคุณส่งมาถ้าคลิปวิดีโอแล้วผมจะนำเสนอมันจริงแล้วผมจะชอบแต่ทุกวันนี้ผมเห็นข่าวจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมเติบโตมากับทีวีประเทศไทยและสำนักข่าวประเทศไทยเป็นสำนักข่าวที่เสรี
เออ เออ อา
นะครับวิจารณ์รัฐบาลได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อถือสำนักข่าวไทยเขามีจรรยาบรรณเพราะฉะนั้นผมเห็นข่าวไทยผมต้องนำเสนอตามข่าวไทยที่ผมได้เห็นผมไม่เคยเห็นข่าวเขมร
อืม อืม